ถ้ามึงบอกว่ากูเป็นพระอรหันต์มึงโง่ มึงควาย ไอ้ควาย เพราะกูไม่ใช่พระอรหันต์เข้าใจใหม่นะจ๊ะ กูไม่ใช่พระอรหันต์
นี่คือปรากฏการณ์ที่สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งโซเชียลมีเดียเลยครับ เมื่อมีผู้จุดสิ่งที่เรียกว่าระเบิดปรมาณูทางความคิดลูกใหญ่เมื่อเริ่มกลางไลฟ์สด ถล่มวงการความเชื่อแบบ เรียกว่าแตกกระเจิง เอาล่ะครับ เราจะพาไปเจาะลึกใจกลางของแรงระเบิดลูกนี้กัน และนี่แหละครับ ชนวนระเบิด มันคือประโยคสั้นๆ ที่โคตรจะดุดัน และก็ตรงไปตรงมาที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาเลย ใครเชื่อคือควายคำประกาศกร้าวจากอาจารย์ท่านหนึ่งที่กลายเป็นไวรัลสถานฟ้าในชั่วข้ามคืน คำถามก็คือ ไอ้ระเบิดปรมาณูทางความคิดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วภายใต้คำพูดที่มันดูก้าวร้าวรุนแรงขนาดเนี้ยมันมีสัจธรรมอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เราจะมาถอดรหัสความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ความดุดันนี้กันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่องก์แรกเลย การล้มกระดานความเชื่องมงาย ซึ่งอาจารย์ท่านนี้เนี่ยนะครับเขาไล่ถล่มความเชื่อที่มันฝังรากลึกในสังคมเรามานานแบบเป็นระบบเลย แล้วก็ไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นด้วย เป้าหมายแรกที่โดนจัดหนักเลยก็คือเรื่องปีชงครับ ความเชื่อที่ว่าคนเกิดปีนักษัตราชไม่ดี ต้องไปแก้เคล็ดฝากดวงอะไรพวกนั้น อาจารย์ท่านนี้ซัดกลับแบบไม่ยั้งเลยนะฮะว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระ แล้วก็ตั้งคำถามท้าทายกลางไลฟ์เลยว่า เทพเจ้าไทสวยเอียนี่คือใคร ใหญ่มาจากไหนทำไมถึงมีอำนาจมากำหนดชะตาชีวิตคนอื่นได้ ประเด็นต่อมาครับฤกษ์แต่งงาน ท่านฟาดเปรี้ยงเลยว่าไม่ต้องไปดู เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าฤกษ์ยามเนี่ยมันคือสันดานของคน ท่านชวนให้เราลืมตาดูความจริงกันหน่อยว่าไอ้คู่ที่แต่งงานตามฤกษ์งามยามดีเนี่ยเลิกกันไปกี่คู่แล้ว นอกใจกันไปกี่คน ท่านก็เลยสรุปง่ายๆเลยว่าฤกษ์ที่ดีที่สุดก็คือสันดานที่ดี ไม่ใช่ตัวเลขบนปฏิทิน และสุดท้ายในหมวดนี้คือเรื่องการสวดมนต์ข้ามปีครับ ท่านถามกลับแบบเจ็บๆเลยว่า สวดกันมากี่ปีแล้วชีวิตดีขึ้นจริงเหรอ คือถ้าสวดแล้วสันดานยังเหมือนเดิม ปากจัดขี้โกง มันก็เป็นแค่พิธีกรรมกลวงๆ ท่านย้ำว่าการสวดมนต์ที่แท้จริง คือการเอาธรรมะมาขัดเกลาตัวเอง ไม่ใช่สักแต่ว่าสวดเป็นนกแก้วนกขุนทอง แล้วก็หวังลมๆแล้งๆ ว่าจะรวย และนี่คือหมัดน็อกที่สำคัญที่สุดครับ ท่านประกาศกร้าวเลยว่า กูไม่ใช่อรหันต์ เพราะพระอรหันต์ของจริงท่านไม่ออกมาไลฟ์สดขายหมูสับแบบนี้ มันเหมือนการตบหน้าฉาดใหญ่ ใส่คนชอบยกย่องคนดังในเน็ต ให้เป็นผู้วิเศษ ให้ตื่นจากความงมงายกันได้แล้ว เอาละครับ และนี่คือจุดที่ผมว่ามันน่าสนใจที่สุดแล้ว มันคือความย้อนแย้งในตัวเองของสารนี้ คือระหว่างบทบาทของผู้ชี้ทางธรรม กับการเป็นพ่อค้าออนไลน์ตัวยง คือในไลฟ์เดียวกันเนี่ยนะครับท่านได้สอนหลักธรรมที่ลึกซึ้งมากๆ นั่นก็คือธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นหัวใจของคำสอนเพื่อการหลุดพ้นเลย แต่แล้วในวินาทีถัดมาท่านก็พูดว่า กดซื้อได้เลยจ้า มีคูปองส่วนลด 15%นะจ๊ะ อย่าลืมสินค้าในตะกร้า ซึ่งไอความแตกต่างแบบสุดขั้วนี่แหละ ที่ทำให้หลายคนงงเป็นไก่ตาแตก แล้วก็ตั้งคำถามว่าตกลงนี่มันคือธรรมะหรือธุรกิจกันแน่ แต่เดี๋ยวก่อนครับ บางทีสองสิ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ มาถึงตรงนี้เราจะมาดูกันว่าท่ามกลางความดราม่าและความวุ่นวายทั้งหมดเนี้ย แก่นธรรมที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่มันคืออะไรกันแน่ และทำไมสองสิ่งที่มันดูตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง ถึงชี้ไปที่ความจริงเดียวกันได้ คำตอบมันอยู่ที่คำว่าอุปทานครับ ซึ่งก็หมายถึงความยึดมั่นถือมั่น การที่เราเข้าไปยึดไปเกาะเกี่ยวในสิ่งต่างๆ ความคิดหรือสภาวะทั้งหลาย ซึ่งสิ่งนี้เองที่เป็นต้นตอโดยตรงของความทุกข์ทั้งปวงเลย อาจารย์ท่านได้อธิบายวงจรแห่งทุกข์ไว้อย่างชัดเจนเลยครับ คือมันเริ่มจากตัณหาความอยาก พอมีความอยากมันก็เลยเกิดอุปทาน คือความเข้าไปยึดมั่นถือมั่น พอยึดมั่นปุ๊บ ก็เกิดภพเกิดชาติ และท้ายที่สุดก็นำมาซึ่งกองทุกข์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความแก่ ความตาย หรือความโศกเศร้าทั้งหลายแหล่ ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดที่ท่านพยายามจะชี้ให้เราเห็นก็คือการยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรม ความเชื่อ ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการยึดมั่นในตัวตนของอาจารย์ท่านนี้เอง ล้วนจะเป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งสิ้น และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็กำลังนำเรามาสู่ปลายทางของแรงระเบิดลูกนี้ครับ นั่นก็คือหนทางสู่การหลุดพ้นที่อาจารย์ท่านนี้พยายามชี้ทางให้เราเห็นนั่นเอง ไม่ว่าจะด้วยการโจมตีปีชง การขายของออนไลน์ หรือการปฏิเสธความเป็นอรหันต์ทุกอย่างล้วนชี้กลับมาที่ประโยคเดียว ซึ่งเป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้าที่ว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ หรือแปลเป็นไทยว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวง อันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในการเดินทางเพื่อเข้าถึงสัจธรรมสูงสุด เราจำเป็นต้องทำลายทุกความเชื่อที่ขวางหน้า โดยวิธีการที่ก้าวร้าวรุนแรง จริงหรือไม่
พระอรหันต์ขายของแล้วเหรอใครเป็นพระอรหันต์น่ะ พระอรหันต์ไม่ขายของกูรับประกันได้ถ้าเป็นพระอรหันต์ไม่ขายของ จำไว้พระอรหันต์จะไม่ขายอะไร ไม่พระอรหันต์จะเข้าสู่เพศบรรพชาอุปสมบทแล้วจะอยู่ด้วยการบิณฑบาตขอข้าวเขากิน พระอรหันต์ไม่ขายของแน่นอน ถ้ามึงบอกว่ากูเป็นพระอรหันต์มึงโง่ มึงควายไอ้ควาย เพราะกูไม่ใช่พระอรหันต์เข้าใจใหม่นะจ๊ะ กูไม่ใช่พระอรหันต์ ชัดเจนนะ ไอ้ควายกูไม่ใช่พระอรหันต์ ช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าอยู่นะจ๊ะทุกคน ทุกคนตอนนี้ในตะกร้ามีส่วนลดนะในตะกร้ามีส่วนลดกดเลยกดเลยในตะกร้าเดี๋ยวพาไปเยี่ยมควายที่สุพรรณ พระสูตรของพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้างครับเยอะมึงจะมาถามว่ามีอะไรบ้างมันมีเป็นพันๆหมื่นๆพระสูตรอยู่นะ กูจะตอบมึงยังไงล่ะโอ้ยตายมึงก็ถามมาได้เนาะมีเป็นพันเป็นหมื่นพระสูตรก็ถ้านับตามที่เขานับกันโดยพระไตรปิฎกฉบับปัจจุบันอย่างเช่นมหาจุฬามหามงกุฎเขานับได้ 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นน่ะมึงจะกูตอบยังไงมีกี่พระสูตรมีอะไรบ้างอธิบายสรุปโดยย่อถ้าโดยย่อคือทำทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ยโดยย่อสัญญา10ประการพระเจ้าท่านบ่งบอกถึงอะไรคะโดยในจริงๆแล้วสัญญา10ประการจำไม่ได้มีอะไรบ้างวะ สัญญา10คิริมานนท์สูตรใช่ไหมอ๋อ
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่พระเจ้าท่านก็จะบอกว่าอนิจจสัญญาคืออนิจจังไงสัญญาไม่เที่ยงอนัตตสัญญาก็สัญญาไม่อนัตตาไม่มีตัวตนอสุภสัญญา ก็กายนี้ไม่ใช่ตัวตนของความมีความเสื่อมของร่างกายมีความไม่สะอาดมีความเน่าเปื่อยเป็นธรรมดาอาทีนวสัญญาทุกอย่างมีโทษมากมีโทษมากอาพาธป่วยไข้มีทุกข์มากมีโทษมากปหานสัญญากามวิตกที่เกิดขึ้นไม่ยินดีไม่ควรยินดีควรละควรบรรเทาวิราคะสัญญามีความสงบปานีตโดยความเป็นธรรมชาติโดยสังขารทั้งปวงนิโรธสัญญาก็คือธรรมที่สลัดคืนอุปธิเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาคือความอยากนิโรธก็คือดับสัพพะโลเกอนาภิรตสัญญาก็คือการกำหนดหมายในความไม่น่าเพลิดเพลินพอใจ ในสิ่งทั้งปวง อานาปานสติสัญญาอานาปานสติก็คือการนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า พระพุทธเจ้ากำลังให้เราเห็นความไม่เที่ยงความจางคลายความเสื่อมสลายแตกทำลายของทุกสิ่งทุกอย่างว่าไม่มีตัวตนไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นั่นคือสัญญา10ให้เราเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนของเราเลย พูดง่ายๆคือไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะ สรุปก็คือสัญญา10ประการนั่นคือธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นคำว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ย หมายความว่า เรากำลังขับรถนี่อยู่เป็นธรรมไหม
เป็นครับ
คิดดีเป็นธรรมไหมคิดชั่วเป็นธรรมไหม ยืนเดินนั่งนอนเป็นธรรมไหม กินอิ่มนอนหลับตื่นเช้าตื่นสายเป็นธรรมหมดไหม
เป็นหมด
นั่นแหละสามีภรรยาเป็นธรรมไหมบุตรธิดาญาสาโลหิตพ่อแม่เป็นธรรมไหม
เป็น
ลูกเราทุกอย่างทุกอย่างที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นเป็นธรรมไหม
เป็น
แสดงว่าอะไรไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งที่พูดมาเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เสื่อมไม่ได้แล้วสิ่งที่เสื่อมได้เหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นอรรถเป็นธรรมทั้งสิ้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นคือ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในแดนโลกธาตุไม่ควรแก่การยึดมั่นถือมั่นเพราะจะนำมาซึ่งความทุกข์นั่นแหละธรรมะของพระองค์จึงสรุปรวมทีเดียวว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเพราะถ้ายึดมั่นถือมั่นเรียกว่าอุปทานอุปทานเกิดขึ้นจากตัณหาคือความอยากเมื่ออยากจึงยึดยึดนั่นแหละเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นเมื่อยึดมั่นถือมั่นย่อมนำมาซึ่งภพเมื่อเกิดภพย่อมนำมาซึ่งชาติเมื่อมีชาติย่อมนำมาซึ่งชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความทุกข์จึงเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้แหละเพราะอะไรไปยึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันจึงกลับมาที่ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรแก่การยึดมั่นถือมั่นสรุปรวบเลย จบรวบลัดตัดตอน ยึดมั่นไม่ได้ยึดมั่นก็ทุกข์ทุกคนช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ฝากกันกดซื้อสินค้าในตะกร้ามีส่วนลดอยู่นะในตะกร้าสินค้ามีส่วนลดอยู่นะจ๊ะทุกคนช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะ คำว่าปล่อยทิ้งกับปล่อยวางเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน ถ้าปล่อยทิ้งคือมึงไม่มีความรับผิดชอบเช่นมึงมีลูกแล้วมึงทิ้งลูกมึงเลยแต่คำว่าปล่อยวางคือมึงมีลูกมึงยังรับผิดชอบต่อลูกมึงทุกอย่างแต่ปล่อยวางใจเขาจะชั่วเขาจะดียอมรับได้ชั่วก็ขัดเกลากันไปดีก็ส่งเสริมกันไปนี่เรียกว่าปล่อยวาง คำว่าปล่อยทิ้งคือทิ้งเลยไม่รับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองพึงรับผิดชอบปล่อยวางคือยังรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ แต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าต้องเป็นไปตามความต้องการหรือตามความพอใจของตนเองเพราะฉะนั้นปล่อยทิ้งกับปล่อยวางคนละเรื่องเลยตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง แต่คนในโลกชอบเข้าใจคำว่าปล่อยวางว่าคือการทิ้งเช่นการปล่อยวางคือไม่ต้องมีบ้าน ไม่ต้องมีรถไม่ต้องมีสามีภรรยาบุตรธิดาญาติสาโลหิตไม่ต้องมีทรัพย์สมบัติเงินทองไม่ต้องมีข้าวของเครื่องใช้ต้องอยู่ตามอัตภาพอันนั้นเรียกว่าปล่อยทิ้งไม่ใช่ปล่อยวางการปล่อยวางคือมีทุกอย่างได้ตามอัตภาพตอบสนองต่อความต้องการทุกอย่างได้ตามอัตภาพแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในมันไม่เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอัตตาตัวตนให้ตัวเองเกิดความทุกข์ร้อนใจเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุ แค่นั้นเลย ความทุกข์ก็อยู่กับเราไม่นานหรอกครับใช่ความทุกข์อยู่กับเราไม่นานแต่เวลามันอยู่กับเรามันทุกข์ไงเหมือนความป่วยไข้เป็นธรรมดามันอยู่กับเราไม่นานแต่เวลาความป่วยไข้อยู่กับมึงมึงทุกข์ไหมล่ะมึงทรมานไหมล่ะอยากป่วยไหมล่ะไม่เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วความทุกข์อยู่กับเราไม่นานจริงๆแต่จะดีกว่านั้นคือไม่ให้มันทุกข์เลยไม่ดีกว่าเหรอด้วยการไม่สร้างเหตุแห่งความทุกข์บทกรณียเมตตาสูตรสวดเพื่ออะไรก็นั่นน่ะสิสวดเพื่ออะไรกันล่ะ อยากรู้เหมือนกัน ถ้าสวดเราไม่เข้าใจความหมาย ไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นที่ถูกต้อง ไม่ได้ท่องแล้วคล่องปากขึ้นใจก็ไม่เกิดประโยชน์ สวดเป็นนกแก้วนกขุนแทงทองไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะสวดนี่ไงปัญหาคือเราไม่รู้ความหมายเราก็เลยมานั่งถามว่าสวดเพื่ออะไรอาจารย์ก็สวด
จริงว่าอาจารย์
ใช่
ก่อนออกจากบ้านผมสวดนะก่อน
โอ้ย
กรณียเนตสูตร
ส่วนนี้หลวงพ่อดู
เออ
สวดมนต์เมื่อก่อนอ่ะ
ไอ้
กรณียเมตสูตรคือบทอะไรอ่ะ
ก็เวลาถ้าสมัยก่อนในยุคพุทธกาลก็แบบว่าพระเข้าไปในป่าไงครับแล้วไม่แบบ
ไม่ใช่กรณียเมตตังกรณียเมตสูตรบทอะไรอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าขึ้นต้นใช่ไหม
ลืมไปแล้วว่าจำไม่ได้
โอ้นานแล้วอาจารย์แต่ผมท่องแค่บทย่อหัวใจอ่ะเมตตัญจะสปโลกัสมิง
อ๋อ เมตัญจสัพพโลกัสมิงอะไรวะสัมมาเยอะไรลืมไปแล้ว
เยปริมานังอุทังอโถจติริยจะสัพพะทังกเวลังสัพพตัง
ติทันจลังนิสิโนสิริสัมใช่ปะวะ สิริสัมปันไม่ใช่แล้ว ลืมไปหมดแล้วเมื่อก่อนท่องได้ทุกบทเลยแล้วตอนหลังมาไม่ได้สวดพวกนี้แล้วเพราะว่าไม่รู้ความหมายก็เลยเลิกสวดกลับมาท่องจำคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วนำไปปฏิบัติใช้ดีกว่า ใช่กรณียมาตสุตกลังนาทากุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะอุชูจะอุสุ
ท่องนะ
จะอุชูอะไรสักอย่างกูจำไม่ได้ละ
โมรปริตด้วยอาจารย์
โมฆะปริท่องยังไงลืมไปแล้ว
เอ่อ กุเทตยันจากกุมาเอก
อุเทนตยันจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิตภาโสตังตังในทางหริสวรรณังปทวิตภาสัง อะไรกูลืมไปหมดแล้วเนี่ยลืมเมื่อก่อนท่องได้หมดเลย
ก่อนนอน
พ่อจงโคสริสังคาโตจามานางวิทยันตโยอะไรลืมหมดอะตอนเนี้ย
มงคลจักรวาลน้อยอาจารย์ ต้องเป็นชั่วโมง
ลืมหมดแล้วอ่ะนะโมเมพุทธเตชะสาลตนะตยธรรมิกาเตชยสีติยสีเทวากูลืมหมดแล้วชัยน้อย
พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตีนัง
รัตนานางอานุภา
ได้แล้วครับ
ลืมหมดเมื่อก่อนกูท่องได้ทุกอย่างเลยมึง
ท่องทำไม
แสดงว่าบทสวดเพื่อผู้เจ็บไข้เป็นการแสดงความเดียวกับสัญญา10 ประการเพราะว่าพระพุทธเจ้าให้เห็นความไม่เที่ยงไงที่สอนกับผู้ป่วยไข้เพราะต้องการให้ผู้ป่วยไข้เตรียมตัวเองในการตายว่าร่างกายรูปตาหน้าตาผิวพรรณรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงเป็นของเป็นทุกข์เป็นของเป็นอนัตตาเป็นของไม่มีตัวตนเป็นของยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เป็นของมีโทษมีโทษมากมีประโยชน์น้อยเป็นของเป็นทุกข์มีความจางคลายเสื่อมสลายแตกทำลายพระพุทธเจ้าแสดงให้เห็นตัวนี้ จะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วจางคลายวางไปเวลาตายจะได้ไปสู่สุคติหรืออาจจะบรรลุธรรมในก่อนตายเข้าถึงความเป็นอริยบุคคลได้ก่อนตายนี่คือความหมายของการแสดงธรรมบทนี้ยันทุนอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็ท่องประจำเลยไล่ภัยพิบัติ ยันทุนนิมิตังอวมังคลันจโยจามนาโปสกุณาสสัทโธปาปะโคตุสุปินากันตังอะไรกูลืมอีกแล้วเนี่ย ลืมหมดกูท่องได้หมดอะเมื่อก่อนอะ
อาจารย์เชิญเทวดาก่อนไหมครับ
สลัญชังสเสนังสพันธุนลิตังปริตานุภาโว
ปริตวา
ภริตวานเมตังสมันตังอะไรกูลืมไปหมดแล้วเนี่ย
เมตตาเมตตา
อวิกิตจิตตาปริตังปรันโตสักเคกาเมจรูเปคิริสิสรกเรจตลิเควิมาเน ทีเประเทจมาเนโอ้ยลืม
เทหวัตุเมเขเตภุมา
นี่
เทวะ
กูจะท่องไปทำนองให้ฟังจ้า สรพัญญานี่ไม่ใช่ร้องเพลงนะ สวดมนต์อะไรแล้วลืม
หริตวานะ
เอาสักเคเลยแล้วกันคุยเก็บผลิตวาแล้ว สักเคกาเมจารูเป คิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจาคาเม
รอไว้
ตารุวานาคาเมเตกูลืมแล้วลืม
เขเต
มึงกูชุมนุมเทวดาเพราะนะมึงแต่เสียงกูไม่มี เมื่อก่อนบวงสรวงนี่กูนี่แถวหน้าเรื่องบวงสรวงเลย ปีชงมันมีจริงๆไหมคะไม่มีจ้า ไม่มีอะไรจริงในโลกนี้จะกูบอกเลย ยกเว้นความจริง ไอ้ที่มึงเชื่อกันเนี่ยมันไม่จริงมันเพ้อเจ้อ มึงลองคิดดิมันเป็นความจริงยังไงอะ คำถามปีชงเป็นความจริงยังไง ทำไมช่วงอายุถึงวัดได้ว่าคนไหนจะต้องได้รับ วิบากกรรม มันฟังเข้าไหมนะ เพราะฉะนั้นปีชงจึงตัดสาออกจากสารระบบแล้วคนแก้เท่ากับหายคนไม่แก้เท่ากับซวยต้องเอาดวงชะตาไปฝากไว้กับไทยสวย มึงว่ามันเข้ากันได้ไหมแล้วทำไมไทยสวยมีอำนาจในการครอบครอง ทำไมมีอำนาจในการครอบครองดวงชะตาพวกมึงอะเขาเป็นใคร ทำไมมีสิทธิ์ในการทำดีทำร้ายกับมึงได้ให้ดีให้ชั่วกับมึงได้มันเพ้อเจ้อเรื่องปีชงอ่ะมีไฝที่ปีกจมูกไม่รวยจริงไหมครับไม่จริงจ้า มึงจะมีไฝตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามึงมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตทำอาชีพสุจริตขยันหมั่นเพียรมีความฉลาดในการทำกิจการงานของตนย่อมเกิดความร่ำรวยไม่ได้เกี่ยวกับไฝหาเหวอะไรเลยที่บ้านชงทุกปีคนแก่เปลี่ยนความคิดยากไม่ต้องไปเปลี่ยนความคิดเขาปล่อยเขาไปหน้าที่เราคืออธิบายให้เหตุผลถ้าเขาเข้าใจไม่ได้ก็ปล่อยวางถึงเวลามีโอกาสก็อธิบายให้เหตุผล ไม่เข้าใจก็วางแค่นั้นเลย ไม่ต้องไปบังคับใครปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยปล่อยไปตามความเป็นจริง เขาเข้าใจได้เข้าใจได้เขาเข้าใจไม่ได้ก็ปล่อยเขา พระพุทธเจ้าเกิดเมื่อไหร่เกิดเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วจ้า แต่งงานต้องดูฤกษ์ยามไหมครับไม่ต้องดูฤกษ์จ้าถ้ามึงจะแต่งงานกันคือมึงดูเงินในกระเป๋า เพราะมึงดูฤกษ์มึงก็เลิกกันอยู่ดีนั่นแหละดูฤกษ์ ตามสำเนียงเลย ตามวาจาที่เปล่งเลยคือดูแล้วเลิก มึงจะดูฤกษ์ดีแค่ไหนมึงก็เลิกกันได้เพราะอนิจจังไม่เที่ยงจะไปดูทำหาอะไรเลิกหามยามทีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริต คือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความคิดในใจมึง นั่นแหละเรียกว่าฤกษ์ดียามดีเวลาดีสะดวกดีถ้ามึงทำดีอะ แต่ถ้ามึงทำชั่วกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมึงทุจริตนั่นก็เรียกว่าเลิกชั่วเลิกหามยามทีจึงไม่มีผลหาเลยมึงไปดูได้เลยทุกคนดูเลิกแต่งงานหมดแต่เลิกกันอุตลุดเลิกกันกระจุยมึงไปดูเลยเลิกกันเท่านั้นน่ะ ดูเลิกของจริงเลย แล้วมึงว่าดูเลิกกันผัวมึงจะไม่นอกใจเหรอกูเห็นดูเลิกกันก็นอกใจไปมีเมียน้อย อีเมียไปมีผัวน้อยทะเลาะเบาะแว้งไหนอ่ะมึงแหกตาดูความเป็นจริงเมื่อพวกมึงเนี่ยแต่งงานกันตอนแต่งงานไปดูเลิกไหมดูมึงกลับไปดูชีวิตคู่ตัวมึงเองสภาพเป็นยังไงไปดูสภาพสะบักสะบอมกันทุกคนถ้าเลือกได้กูเห็นตอบกันทุกคนกูจะไม่มีไหนอ่ะดูเลิกชิบหายไม่มีหาอะไรดีสักอย่าง ไอ้เรื่องความเชื่อพวกเนี้ยมึงตัดออกจากสารระบบในชีวิตมึงเลยความเชื่อทุกอย่างที่มึงเคยรู้มาทิ้งให้หมดไม่มีอะไรดีเลยไม่มีอะไรมีผลกับการใช้ชีวิตของมึงเลยมันเป็นความเชื่อเพ้อเจ้อไร้สาระไม่มีประโยชน์ไม่ประกอบด้วยเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไปเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไม่มีประโยชน์เสียเวลาไร้สาระการพยากรณ์ดูดวงหมอดูร่างทรงพยากรณ์การแก้กรรมการทำพิธีกรรมความเชื่อว่าทำแบบนี้แล้วลีทำแบบนี้แล้วเฮงทำแบบนี้แล้วปังมึงลบออกจากความคิดในชีวิตมึงเลยเพ้อเจ้อ ไร้สาระ ปัญญาอ่อน หมอปลาบาปไหมที่ไปพังศาลไม่บาปเจ้าของบ้านเขาอนุญาตจะบาปเรื่องอะไร ถ้าเขาไปพังศาลที่เจ้าของไม่อนุญาตนั่นแหละเป็นความบาปเป็นการทับทรายทำลายทรัพย์สินคนอื่นแต่ที่เขาไปทุบศาลเจ้าของบ้านอนุญาตจึงไม่เป็นความบาปอะไรเลยสวดมนต์ข้ามปีล่ะคะ สวดมนต์ข้ามปีล่ะคะสวดมนต์ข้ามปีเป็นการเจริญกุศลไง แต่มันไม่จำเป็นต้องข้ามปีก็ได้จะสวดตอนไหนก็สวดได้เจริญกุศลได้ตลอดเวลาแต่มันเป็นหนึ่งวันในการรวมตัวกัน ไม่รู้จะสวดวันไหนก็มาสวดกันวันข้ามปีแล้วก็มันจะขึ้นปีใหม่แต่มึงไม่จำเป็นต้องข้ามก็ได้สวดตอนไหนก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการเจริญกุศลไม่ต้องมาอดตาหลับขับตานอนก็ได้มึงสวดข้ามปีไปก็ไม่เกิดประโยชน์ มึงจะสวดตอน6 โมงเย็นก็ได้จะสวดตอนทุ่มหนึ่งก็ได้สวดเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้ได้หมดได้หมดเลยไม่ได้มีผลเลยว่ามาสวดมนต์ข้ามปีกูถามมึงสวดมนต์ข้ามปีกันมากี่ปีแล้วชีวิตมึงมีหาอะไรดีขึ้นบ้างกูเห็นย่ำอยู่กับที่ย่ำอยู่ที่เดิมผัวก็ยังชั่วเหมือนเดิมอีเมียก็ยังชั่วเหมือนเดิมทุกคนยังช่อฉนช่อโกงเหมือนเดิมไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเอง มึงสวดมนต์ข้ามปีแต่ไม่เคยจะข้ามความชั่วความเลวของตัวเอง ไม่เคยจะข้ามไปแล้วเริ่มต้นใช้ความดีในการหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองก็ไม่มีประโยชน์สวดไปก็ไม่ได้หาอะไร แต่ได้กุศลไหมย่อมได้แต่ถ้ามึงหวังว่าการสวดมนต์ข้ามปีแล้วจะรวยจะประสบความสำเร็จจะมั่งคั่งจะสมความปรารถนาชีวิตจะดีขึ้นมึงเข้าใจผิดไอ้เรื่องแบบนั้นไม่มีแต่มึงไปสวดมนต์แล้วเจริญกุศลระลึกนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าไปสัทธายะไปสาธยายคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อให้เข้าใจหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำมาแก้ไขสันดานตัวเองในปีต่อไปนี่แหละเป็นการสวดมนต์อย่างถูกต้อง นำเนื้ออรรถเนื้อธรรมเนื้อความความหมายในหลักคำสอนมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นี่ต่างหากคือเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้า เมื่อเราได้ยินได้ฟังได้สวดได้สดับต้องได้ประโยชน์กับตนเองคำถามคือประโยชน์อะไรที่เกิดขึ้นกับตนเอง ดังนั้นเวลาเราสวดมนต์เราต้องกลับไปถามนะประโยชน์ที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม กายสุจริตขึ้นไหมในการประพฤติไม่ประพฤติชั่วช้าเลวทรามด้วยการไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกทำไหม สวดมนต์แล้วเจริญกุศลด้วยการสวดมนต์ได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วในการไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงชาวบ้านแต่การไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไหม เวลาได้สดับในคำของพระพุทธเจ้าแล้วใจเราเปลี่ยนไหมใจเราเปลี่ยนจากคิดชั่วคิดเลวตลอดเวลาเราคิดไม่โลภเพ่งเล็งจะได้ทรัพย์คนอื่นไหมไม่มีใจอาฆาตพยาบาทอุ้ย ไม่มีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไหมไม่เบียดเบียนเขาเรียกว่าไม่มีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของคนในโลกไหม เรายึดมั่นถือว่าเราเข้าใจในหลักกุศลกรรมบท10นี้มากขึ้นหรือเปล่าเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาคุ้มครองแก้ไขเปลี่ยนแปลงตนเองได้มากหรือเปล่าทำไหมคำถามถ้าไม่ทำไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเสียเวลา ทุกคนในตะกร้ามีส่วนลดนะจ๊ะสามารถกดส่วนลดในตะกร้าได้เลยในตะกร้ามีส่วนลดนะจ๊ะทุกคนสามารถกดส่วนลดในตะกร้าได้เลยจ้า